คุณลักษณะ 5 ประการของว่าที่หุ้น 10 เด้ง โดยคุณหมอกอล์ฟเนาะต้องบอกก่อนให้เครดิตแกก่อนเพราะว่าเนื้อหาในวันเนี้ยผมนำมาจากการที่มีการพูดคุยกันใน Clubhouse ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีคริสตศักราช 2021 แล้วผมก็คิดว่าเฮ้ยมันเนื้อหามันน่าจะมีประโยชน์มากเลยก็เลยขออนุญาตมาเล่าให้ฟังแชร์ให้ฟังในพอดแคสต์ครั้งนี้อีกทีหนึ่งคุณหมอกอล์ฟเนี่ยณตอนนั้นเองอ่ะเขาชอบทำ backtest ชอบทำการเอาหุ้นตัวเก่าๆมาดูสังเกตว่าเฮ้ย ไอ้หุ้นที่มีลักษณะไอ้หุ้นที่ได้10เด้งเนี่ยเขามีลักษณะแบบไหนที่มันมีความคล้ายคลึงกัน จนจับประเด็นได้ว่ามันมี5ประการเนี้ยที่มีความคล้ายกันลองมาฟังกันดูเผื่อจะได้ไปเปรียบเทียบกับหุ้นที่เราถืออยู่หรือหุ้นที่เราสนใจ ประการแรกเลยข้อที่1นะหุ้นเหล่านี้จะมี ROE ที่เติบโตสูง ฟังดูเป็นสิ่งน่าสนใจแล้วนะเป็น ROE นะครับหรือว่า Return on Equity ที่กำลังเติบโตสูงอยู่คือปกติเนี่ย หุ้นเนี่ยอาจจะมี ROE อยู่ระดับที่ดีหรืออาจจะอยู่ในระดับที่มีค่าเฉลี่ยก็ได้แต่กำลังมี ROE ที่เป็นแนวโน้มที่จะดีขึ้น แต่ข้อนี้ก็มีความให้เฝ้าระวังนิดนึงคือต้องเป็น ROE สูงโดยที่ ROE อ่ะไม่ได้สูงมากด้วยอันนี้เป็นข้อควรระวังเนาะ และเมื่อเกิดวิกฤตเนี่ยทุกครั้งหุ้นที่จะขึ้นเป็น10เด้งใน 5-10 ปีข้างหน้ามีองค์ประกอบที่สำคัญที่สุดคือตัวนี้แหละคือ ROE เนี่ยแหละคือสุดยอด indicator ที่แท้จริงอันนี้เลยทำให้เป็นข้อแรกเลยนะ ข้อที่2ว่าที่หุ้น10เด้งข้อที่2เนี่ยนะมักจะมี net profit margin ที่ต่ำอยู่หรืออยู่ค่าเฉลี่ยกลางๆต่ำกว่าหรืออยู่ค่าเฉลี่ยเนาะแต่กำลังมีแนวโน้มที่กำลังดีขึ้นคล้ายกับ ROE เลย ซึ่งเวลาเจอวิกฤตเศรษฐกิจหรือเจอวิกฤตของอุตสาหกรรมมันอาจจะทำให้ net profit margin ของบริษัทนั้นๆต่ำได้ชั่วคราว และจังหวะนั้นเองเนี่ย net profit ที่ต่ำเนี่ยเมื่อเกิด การประหยัดต้นทุนต่อขนาดหรือเรียกว่า economy of scale เนี่ยจะทำให้ตัว net profit margin มันเพิ่มขึ้นได้อย่างก้าวกระโดดนะครับอันนี้คือคุณสมบัติข้อที่2คุณสมบัติข้อที่3เนี่ยนอกจากตัวเลขทางการเงินไม่ว่าจะเป็น ROE หรือ net profit margin เนี่ยข้อที่3คือเรื่องของผู้บริหารดีและมี inner ผู้บริหารดีและมี inner ส่วนใหญ่แล้วผู้บริหารเหล่านี้มักจะถือหุ้นในบริษัทแบบที่เขาเรียกว่ามี impact อะถือหุ้นในระดับแบบเยอะ 30 50 60% ของบริษัทถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเราจะจินตนาการถึงหนังที่ชื่อว่า Startup ที่ซอดันมีถ้าคนดูเรื่องนี้จะรู้จักนะนางเอกอันน่ารักของผมนะครับ เนี่ยสุดท้ายแล้วซอดันมีเนี่ยต้องมีการถือหุ้นที่เป็นสัดส่วนที่มากเพราะว่าผู้บริหารเองจะรู้สึก inner นะครับเจ้าของบริษัทเองจะมี inner ที่อยากจะทำให้บริษัทมันเติบโตขึ้น บวกกับผู้บริหารที่ดีคือให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาไม่พยายามหมกเม็ดไม่พยายามปกปิด และผู้บริหารเนี่ยมี passion บวกกับมีความรู้ลึกและรู้จริงในเรื่องที่กำลังทำบางครั้งเวลาผมฟัง Opportunity Day ผู้บริหารพบนักลงทุนเนี่ยหรือฟังการให้สัมภาษณ์ต่างๆเนี่ย บอกได้เลยว่าบางครั้งเนี่ยเราฟังได้เลยนะว่าโหผู้บริหารคนนี้รู้ลึกมากในตัวกิจการที่แบบเขากำลังทำอยู่ อันนี้คือลักษณะข้อที่ 3 ที่ว่ามีผู้บริหารที่ดีและมี inner นะครับ ข้อที่ 4 หุ้นที่มีลักษณะว่าที่ 10 เด้งเนาะก็คือเรื่องของรันเวย์มันยาวรันเวย์ยาวคือหมายความว่ามองภาพใหญ่มองภาพยาวไปข้างหน้าเนี่ย ตลาดกำลังมีการเติบโตที่สูง เราจะสามารถกินกำไรคำใหญ่ๆได้ คือพูดง่ายๆคือบริษัทเนี่ยกำลังมีความสามารถในการเขาเรียกอะไรอะในการ Copy กับการ Scale นะครับแล้วก็ Repeat มันไปเรื่อยๆ เพื่อขยายยอดขาย เพื่อขยายสาขา หรือเพื่อขยายการใช้ซ้ำไปเรื่อยๆ สิ่งนี้คือการดูเทรนด์ที่สำคัญเนาะโดยเราอาจจะใช้วิธีในการดูเทรนด์จากต่างประเทศ เช่น ยอดขายเนี่ยในออนไลน์เนี่ยในต่างประเทศเนี่ย e-commerce เนี่ยในต่างประเทศ จีนเนี่ยมากกว่า 50%ไปแล้ว แต่ตอนนี้ประเทศไทยอยู่ประมาณสักเกือบๆ 10%เอง เท่ากับแบบเนี้ยเฮ้ยจริงๆ ตลาด e-commerce ในประเทศไทยมันมีรันเวย์ที่ยาวและใหญ่มาก มันมีโอกาสที่จะมีการเติบโตที่สูงมากในอนาคต อันนี้ก็คือคุณสมบัติข้อที่ 4 นะครับ ยกมาในอุตสาหกรรมหนึ่งที่เห็นภาพเนาะ และข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายก็คือ ไซส์ของตัวบริษัทเนี่ย Market Cap มูลค่าของตลาด มูลค่าตลาดของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ลักษณะเป็น small ถึง mid cap หมายความว่า Market Cap จะอยู่ที่โซนประมาณสัก 5,000 ล้านบาทถึง 20,000 ล้านบาท ซึ่งตรงนี้มันจะเอื้อให้เวลาหุ้นมันเริ่มกำไรดี กองทุนจะสามารถเข้าซื้อได้ง่าย และราคาจะพุ่งขึ้นได้ไว โดยเรามองแบบนี้เราจะมองว่าอ้าวแสดงว่าในอนาคตเมื่อกำไรโตขึ้น จะเริ่มมีกองทุนเข้ามาสนใจ เปรียบเทียบกับการที่เราเหมือนใช้คำว่าเป็นเด็กปั้นอ่ะเหมือนเราปั้นตัวสำรองของนักฟุตบอลขึ้นมาเพื่อให้เขาสามารถเป็นแบบดาวซัลโวได้ในอนาคต ลักษณะจะเป็นแบบนั้นนะ ซึ่งหุ้นที่มีลักษณะใกล้เคียงแบบนี้ในประเทศไทยเนี่ยย้อนหลังแล้วมีหลายตัวมากนะครับ อยากให้แนะนำศึกษากันเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นตัว Com7 เอง ตัว JMT เอง ตัวดูโฮมเอง ตัว KTC เอง หรือกลุ่มการเงินเช่น MTC สวัสด์หรือหุ้นบางตัวมันมีอีกเต็มไปหมดที่เป็นหุ้น 10 เด้งหรือเป็นว่าที่ 10 เด้งในอนาคต ซึ่งถ้าใครที่เจอเหล่านี้เจอหุ้นเหล่านี้ก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมาก พอร์ตเราก็จะโตไวมาก ใครที่คิดว่าเนื้อหาวันนี้ดี และมีหุ้นเหล่านี้อยู่กับตัวรบกวน inbox มาหาผมหน่อยเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนาะแล้วก็ผมอาจจะได้กำไรจากการที่ผมเล่าเรื่องเหล่านี้คุณฟังบวกกับคุณก็ให้กำไรจากหุ้นผมนะครับ รบกวนนะครับถ้าคิดว่าเนื้อหาในวันนี้เป็นสิ่งที่ดี สามารถกดแชร์ให้เพื่อนฟังนะครับกดไลค์กดคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นนู่นนี่เป็นกำลังใจให้กัน หรือว่ากด Subscribe ช่องนี้กัน ขอบคุณนะครับ ขอบพระคุณมากเลยที่ฟังกันจนจบ สวัสดีครับ